ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Chevrolet Zafira นะครับผม เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งในราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถปี สองพัน นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด รถพร้อมใช้เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม แอร์เย็น ภาษีขาดตุลาหกสี่นะครับ ยังอยู่ได้อีก ยังไม่ขาดนะครับ ใช้น้ำมันล้วนเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สหน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชนหนักครับ ภายในยังสวยไม่แตกหักนะครับ เครื่องเกียร์ดีขับทางไกลได้สบาย สีสวยนะครับ ไมล์หน้าปัดขึ้นครบเลย เล่มเอกสารพร้อมโอนเลย รถอยู่ไร่ขิงนะครับ สามสิบสอง พุทธมณฑลสาย ห้า สามพรานนครปฐมนะครับ ถ้าสนใจนัดดูรถหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ราคาเจ้าของบอกว่าสามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ รถดีๆคุ้มๆราคาเราๆงี้นานๆจะมีมาทีนะครับ ควรไปลองดูลองขับกันได้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับราคานี้ ท่านที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ใช้อยู่คันนี้ก็โอเคเลย เรื่องอะไหล่เรื่องการซ่อมนี่จะมีกลุ่มมีอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องอะไหล่หาได้อยู่แล้วครับ เบาะข้างหลังพับได้นะครับ มีสามแถว รถสวยๆคุ้มๆภายในยังสะอาดไม่โทรมนะครับ นี่ครับ ลองดูเรื่อยๆครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ ไม่มีชนครับผม นะครับ ภาษีเอกสารพร้อมโอน ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ